สวัสดีครับท่านครับวันนี้ผมพามาดู SUZUKI SWIFT นะครับตัวท็อปนะ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ RX ปี สองพันสิบห้า สีดำเงาสวยเลยทีเดียวนะครับรถบ้านแท้ครับผมมือเดียวนะใช้งานคนเดียวเลยนะครับคันนี้ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมฟรีดาวน์ได้เลยนะครับพร้อมขับฟรีอีกสามเดือนกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเบี้ยถูกสุดๆครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสนใจอะไรยังไงทักทายกันมาได้เลยนะครับผม
ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นนะครับเพราะที่นี่เรามีประสบการณ์และเปิดมายาวนานกว่า สามสิบ ปี มีรถมือสองสภาพสวยให้เลือกชมมากกว่าร้อยคัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากซื้อไปแล้วตรวจพบว่าเป็นรถอุบัติเหตุ ทางร้านยินดีรับคืน และมีค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาท ศรีสะเกษพงษ์นิเวศการันตีคุณภาพ รถสวย ห้า ดาวทุกคัน ตรวจสอบสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น กู Inspection ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง สภาพภายนอก ภายใน เครื่องยนต์ และระบบไฟฟ้าเบื้องต้น
วันนี้นะครับก็มี Eco Car อีกคันหนึ่งนะครับที่มานำเสนอกันนะครับมาดูด้วยกันครับกับ SUZUKI RX คันนี้นะฮะตัวท็อปนะมีไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับออกแบบมาดีไซน์ต่างๆสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม ใครที่กำลังหารถนะฮะไปใช้งานนะครับไม่ว่าทำงานนะครับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับก็ต้องบอกว่าประหยัดมากๆนะครับนะกับ SUZUKI SWIFT นะครับอันนี้ยางใหม่เลยนะครับผม ยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนเลยทีเดียวนะครับล้อแม็กสวยเลยนะครับไม่มีริ้วรอยเลยทีเดียวนะครับ ยาง หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะฮะคันนี้นะ นะครับมีด้วยแนวไฟเลี้ยวแสดงสถานะที่กระจกข้างให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีปุ่ม keyless นะครับ นะ นี่มีเบ้าจับมือมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมนี่มีชุดแต่งนะครับ ด้านหลังก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่งมาแล้ว ครับกับ SWIFT RX นะครับคันนี้ตัวท็อปเลยทีเดียวนะครับปี สองพันสิบห้า ครับเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับคันนี้นะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ยางเพิ่งเปลี่ยนจาก B-Quik มาเลยนะครับสวยมากๆนะครับผมต้องบอกว่าสวยมากๆสีดำสีเดิมนะฮะสีเดิมโรงงานนะครับสีเดิมรถเลยทีเดียวสวยเลยนะครับผมนะ นี่ข้างในเป็นเบาะผ้านะครับมีหุ้มเบาะหนังมานะครับหุ้มหนังมา เพื่อความสวยงามนะครับหุ้มเบาะหนังมาเพื่อความสวยงามด้วย นะสวยงามนะครับ สบายใจได้เลยนะครับผมนะ เดิมนะครับ เดิมๆมากนะคันนี้นะเดิมสุดๆเลยทีเดียวนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับผมนะ มาดูภายในด้วยกันนะครับ ฝั่งนี้ เป็นรุ่นปุ่มกดสตาร์ทนะครับนี่ แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม ปรับขึ้นลงไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมต่างๆนะครับ มาดูด้วยกันนะฮะ คันนี้มาด้วยแบบกุญแจแบบอัจฉริยะนะครับไร้สายนะนี่ครับเอาไว้ในกระเป๋าได้เลยนะครับผมนะ เหยียบเบรกครับกดสตาร์ทนะฮะ แค่นี้รถคุณก็จะทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมนะมาด้วยพวงมาลัย multifunction นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับมี cruise control ด้วยนะนะ มี cruise control ด้วยนะครับก็คือเราเราขับไกลๆเนี่ยไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับเราตั้งล็อกไว้เลยนะครับก็ใช้ cruise control นะนี่ RX นะฮะนี่ใช้ cruise control ได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถตบเกียร์มือตรงนี้ได้ด้วยนะครับบอกว่า น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะ นี่ RX นะฮะตัวท็อปเลยทีเดียวนะครับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับผมมีช่องใส่ ซี ดี นะครับมีอะไรอีกไปดูกัน นะครับนะ มี ยู เอส บี มีตัวนี้นะครับ แต่บลูทูธเนี่ยผมไม่แน่ใจนะบลูทูธเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ เหมือนกับไม่มี option มันนะครับผมแอร์นะครับเป็นระบบ manual นะครับ เหมือนระบบ manual แล้วก็ auto ก็ได้นะนี่กด auto ตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นระบบ auto ก็ได้ manual ก็ได้นะครับผมนะตัวท็อปนะบอกตัวท็อปต้องจัดเต็มด้วยนะครับช่อง สิบสอง โวลต์แล้วก็ ยู เอส บี นะครับผมเกียร์นะฮะสี่ speed นะครับผมนะนี่เป็นเกียร์ต่างๆตรงนี้ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับผมใครสนใจก็ผมว่าไม่ควรพลาดเลยทีเดียวกันครับกับคันนี้นะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้วยกันหน่อยนะครับผมอ่ะ ใครสนใจยังไงก็ติดต่อได้เลยนะครับก็มีบริการทำสัญญาพร้อมส่งรถให้ถึงที่นะครับก็ต้องบอกว่าคันนี้นะครับเรามีการเก็บงานให้อีกทีนึงนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบว่าเอ๊ะรถมันยังมีนั่นนี่นิดหน่อยนะครับเราเก็บงานให้อีกทีหนึ่งนะครับผมนะ อ่า นะครับคันนี้ก็มี อ่าขาดน็อตฝากระโปรงจุดเดียวอย่างเดียวนะครับอาจจะมีซอกฝากระโปรงนะครับแต่ส่วนอื่นต้องบอกว่าเดิมๆหมดนะครับอ่าเดิมๆหมดนะฮะ รับประกันนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเครื่องเดินเรียบ นะครับแอร์เย็นนะครับมี เอ บี เอส ด้วยนะคันนี้นะ โอเคนะครับต่างๆนะฮะเดินสายโอนได้ต่างๆนะครับ มีบริการทำสัญญาพร้อมส่งรถให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะหากสนใจคันนี้ติดต่อผมได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ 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 ห้า หนึ่ง หรือแอดไลน์ที่ อาร์ แซด สี่ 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 นะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ